อันนี้ บนไว้กี่วันนะ สัก
นั่งนั่งสมาธิกับท่านอาจารย์
เออ
สามวัน
สามวันก็เลยได้ขาย
ได้ค่ะ
ป้าโต
มันเหลือเชื่อไง
เรา เรามาขอคนด้านหลังอะพอมีหวังนะโยมเพราะว่าอะไรมีเคสตัวอย่างนะ ขายเรียบร้อยแล้วไม่น่าละเรียบร้อยก็ขอให้บริษัทปังๆนะทำงานบริษัทอะไรเนี่ย
พี เอส Auto Car
อ๋อ
พร้อมสักแก๊สค่ะติดแก๊สรถยนต์
ติดแก๊สรถยนต์รวยแล้วอย่าลืมกันเด้อสา
มาแน่นอนเลยค่ะ
ธุมีโยมจากสมุทรปราการ บอกว่ารูปประคำที่อาจารย์ใส่อะทำไมมันสวยจังเลยอยากจะได้ไปสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาสวดคาถาเงินล้านเผื่อธุรกิจการงานบริษัทของโยมจะได้ปังๆลูกค้าจะได้เยอะๆเหมือนคนมาหาพระอาจารย์ โยมคนนี้ตั้งจิตอธิษฐานขายที่สามวันได้ขาย อันนี้มาทำอะไรเนี่ย
อ่ามาช่วยให้หลวงปู่ให้
เออ
หลวงปู่ช่วย
โอ้ยยังไม่ถึงหลวงปู่ โอ้มันหลวงปู่มันแก่เกินไปอ่ะ เออนะ
ให้พระอาจารย์
เออ
แล้วก็ปู่องค์ดำ
อ๋อขายที่เนาะอยู่ที่จังหวัดอะไรอ่ะ
ช่วยขายทาวน์โฮมอยู่ที่กระนวน
อ๋อกระนวนขอนแก่น
ใช่
สาธุคนนี้ล่ะขายเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งล้านคนนั้น สี่สิบล้านอ๋ออีอ่ะคนนี้ล่ะ สิบล้านคนข้างหลัง หกล้านคนนี้อ่ะ สิบล้านคนนั้นอ่ะ ไม่มีอะไรขาย อ๋อมาแล้วคนนี้ขายเท่าไหร่ สองล้านคนนั้นล่ะ
หยิบเอาเด้ออันนี้เด้อ
ห้าล้านนู้นล่ะ มาด้วยกันตั้งจิตอธิษฐานนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาดังๆนะคนขายที่นะพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขายที่ อยู่ที่จังหวัด อำเภอ ตำบล ในราคา ขอให้พ่อปู่แม่ย่า บันดลบันดาลขายที่ สมหวัง สมปรารถนา อันนี้ก็คือด็อกเตอร์ที่อยู่จังหวัดอะไรนะ
อุดรค่ะ
อ่าด็อกเตอร์อยู่จังหวัดอุดรมาบนขายที่ห้าสิบล้านขายที่ไหนอะ
ที่อุดรธานีค่ะ
ขายที่อุดรธานีถ้าได้ขายภายในสามเดือนนี่มาแก้บน
มาค่ะ
สร้างที่ปฏิบัติธรรมเท่าไหร่อ่ะ
สองล้านค่ะ
สองล้านสาธุขอให้ได้ขายภายในสองเดือนเนาะ